โอ้โอ้โอ้
โอ้ซูเปอร์ฮีโร่
โอ้ ไป
ฮีโร่
ฮีโร่
โอ้
พ่อดูสิครับนี่มันฮีโร่ตำนาน
ชูส นี่ส่งเงินมาซะอีแก
โอ้ยเฮ้ย
เลยนะโอ้
แกนั่น
โอ้โยโย่เพื่อนโยโย่
คุยกัน
เลยดีเพื่อนไม่
เอาไข่ที่ฟาดหน้ามึง
ไปกันเลย
เขา
ไม่จบดีเลย
โอ้
ขอบคุณมากนะครับไปดีกว่าเลยนะอยู่ดี
โอ้ my god.
สวัสดีพวกมึง
อะไรเนี่ยมิกกี้
แรกจู
มิกกี้โอ้พวกเรานะกำลังจะเป็นฮีโร่ยังไงล่ะ
พี่ก็อยากเป็นฮีโร่
เว้ย
ด้วย
มิกกี้ฟัดไปเลยมึงมันกากเหี้ยมึงไม่มาเป็นฮีโร่ได้หรอกไอ้เหี้ยมึงมันกากจะเว้ยเหี้ยมึงเหี้ย
ฮีโร่
รู้ไหมว่าการที่กูพวกกูเดี๋ยวจะเป็นฮีโร่ได้มันต้องมีสารสารหนึ่งอันนั้นใช่ใช่แล้ว
สาร
ดักไอ้สารที่มีชื่อว่า Destroyer ไงล่ะเข้าใจไหมเพื่อนมันแข็งแรงนะ
แต่สาร Destroyer นะมันเป็นอะไรที่ไม่ดี
ไอ้มิกกี้
โคตรก็โคตรไม่
มิก
ดี
กี้
เลยรู้เปล่า
แต่นั่นเป็นวิธีเดียวที่ทำให้มึงนั้นแข็งแรงกลายเป็น
ใครสอนแล้วกูจะแดกกะหรี่ลี่เหี้ยกูกลายเป็นโง่ด้วยมันเนี่ยมันสามสามปั๊บปั๊บปั๊บด้วย
มาเร็วตรงเวลามาเลยเอามานี่ยัดเข้าไปพร้อมในกายร่างหรือยังใส่นี่เข้าไปด้วยได้เวลาฉีดยาด้วยกันแกร่แบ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 ร่ได้เวลาเข้าไปแล้วโจะโอ้อะอู้เจ็บปวดทุกทรมานแล้วก็สับละเอาเอาอืม
กับซุปเปอร์ฮีโร่
โอ้โอ้ชูสอะแม่งเอ้ยคมเหี้ยเลยเดี๋ยวใช่แล้วก็ไปดีเหี้ย
ผมมาแล้วครับ นี่เสียบใส่แล้วออกเอา
โอ้ขอบพระคุณซุปเปอร์ฮีโร่ในดวงใจกับผมครับ
ไม่เป็นไรพวกเยี่ยม
ชูสเออแล้วทำไงต่อวะเออเราศึกษาแล้วก็มาเด็กไอ้เหี้ยโอ้
จำไว้นะทุกคนการเป็นฮีโร่มันเป็นเรื่อง
ไอ้มิกกี้มันเลยมันไปกดบ้านมันไปแซกสับไปเต็มบ้านแล้วไปเล่นไหมเออเออเออพวกมันเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
พวกเราเป็นฮีโร่ยังไง
ไรบิกกี้ไม่ใช่
ฮีโร่อย่างเงี้ย
แม่เป็นฮีโร่น่ะมันดีมากเลยนะเป็นไปไม่ได้ตำรวจตำรวจ
เฮ้ยเดี๋ยวมันตำรวจดีกว่า
ไอ้พวกนี้มันติดยาแล้วมันอยากเป็นฮีโร่อะ
What the fuck?
โอ้แล้วมันฮีโร่ในดวงใจของผมนี่นะไปใส่ในซินนี่กรึบดีกว่าเซนในซินที่บอกปืน
ได้เลย
เออเออ
เออโอเคถือว่าผมได้เซ็นแล้วผมกลับเดี๋ยวกลับเดี๋ยว
โอ้มันเกิดโอ้เชียโอ้อะ
จงไว้ทุกคนการเป็นฮีโร่เป็นสิ่งที่โอ้ไม่นะตัวเหี้ยเลย
เอา นั่นมัน
สวัสดี
โจสเตอร์
เอา ไม่นะ มันโจสเตอร์
โจสเตอร์
แล้วฉันคือโจสเตอร์ไงล่ะ
ใกล้แล้วกันเหรอ ไม่นะ
ฉันมีบริการให้นาย
บริการอะไรเหรอ บริการอะไรวะ
นายสงสัยใช่ไหม ก็ไข่กูไง
เอา กูไม่อยาก
มึงจะต้องแดกไข่กู
เออ เออ เบน เอ้า
แม่ไม่สบาย
ไอ้นี่
ตัวร้าย
ใส่แน่เลย ไอ้บิกกี้ต่อยมัน
มึงทำเหี้ยอะไร เดี๋ยวมันเจ็บนะเว้ย
อีกทีหนึ่ง
เจ็บ
เออ จำไว้นะทุกคน การเป็นฮีโร่เนี่ยมันไม่ได้ง่าย เออ ไอ้ มึงจะเป็นเหี้ยอะไร มึงคิดว่ามึงเป็น
นี่แม่ง กูเป็นฮีโร่แล้ว
ไงวะ
คอไม่ได้เหี้ย
จำไว้นะทุกคน การเป็นฮีโร่เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ยาก โอ้
เอ้า เข้ามา เออ โอ้
โอ้ เฮ้ย ทุกคน ทุกคน ของเล่นดูสิ ดีมาก
หายตัว
ด็อกเตอร์นั้นได้กล่าวกับผมไว้ว่า อย่าเสพติดสารซูเปอร์ฮีโร่หรือสารเดสทรอยเออร์มาก ไม่งั้นแกจะตายได้อะนะ ใช่ แล้วเขาก็เสพมัน
โอ้ สาว สาว สาวอยู่ไหน สาว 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 ตัวเหี้ยอะไร